สวัสดีครับผมแบงค์มิสเตอร์ดัมครับ
สวัสดีค่ะเบลมิสเตอร์ดัมค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปหาป้าจิ๋มกันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ จะเอาของใช้แล้วก็อาหารนะคะ ไปให้กับน้องหมาที่บ้านป้าจิ๋มที่ชลบุรีกันค่ะ
ใช่ครับแล้ววันนี้เราก็จะไปกับเจ้าข้างหลังนี่เลยนะครับนิสสันเทอร่านะครับแล้วก็ พอแม็กซิมัสรู้ว่าเราจะไปนะครับเมื่อเช้าเนี่ยเขาส่งคนมาติดชุดแต่งให้เราแต่เช้าเลยนี่สวย่งามเขากลัวว่าเราขับรถไปแล้วรถจะไม่สวยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นทางแม็กซิมัสนะครับก็ยังช่วยสมทบทุนนะครับแล้วก็เอารถ
นี
เอ็ม จี ห้า สีเหลืองคันแจ่มๆไปอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาพบรรยากาศความประทับใจแล้วก็ของที่เรา เอาไป บริจาคเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็เมื่อเช้าได้ถ่ายคลิปชุดแต่งไว้ด้วยตอนที่ติดตั้งนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บ้านป้าจิ๋มนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ
ใช่ครับ
ดูบรรยากาศด้านหลังเลยค่ะ ดูดูลองดู
นี่
ที่นี่มีน้องหมาเกือบพันชีวิตเลยนะคะ ทั้งภายในภายนอกบ้าน แล้วก็ตามถนนที่ป้าจิ๋มไปเอาอาหารให้หมาให้น้องหมาอีกนะคะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ท่านไหนนะคะ อยากจะมาบริจาคของเหมือนเราสองคนนะคะ กับทีมงานนะคะ ก็สามารถติดต่อเบอร์ป้าจิ๋มด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ป้าจิ๋มไว้ให้นะคะ แล้วก็โทรมาสอบถามข้อมูลกับป้าจิ๋มได้เลยว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงค่ะ เหลืออะไรบ้างก็ถามป้าจิ๋มได้เลยค่ะ
ใช่ครับก็มีคนมาบริจาคหลายคนนะครับระหว่างที่เรามาเนี่ยก็มีนี่มีคนมาบริจาคเห็นไหมฮะ นี่อาหารหมาอาหารหมาน้อยเต็มเลย
เต็มกองเลย
ใช่ครับก็ ใครที่ อยากจะบริจาคนะครับก็ติดต่อป้าจิ๋มมาได้เลยก็ต้องการอาหารแล้วก็ พวกยาเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ยาของน้องหมาอีกเยอะมากๆเลยเพราะว่าน้องหมาก็ค่อนข้างป่วยกันเยอะเลยใช่ฝนตกหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ฝนตกด้วยนะคะ
<laughs>
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ป้าจิ๋มฝากบอกว่าถ้าจะซื้อของมาให้น้องหมา ซื้อของมาฝากป้าจิ๋มด้วยนะคะ
โอเคเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันสั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะบริจาคแล้วก็ ออกจากตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราเอาโรคอะไรมาติดน้องหมาจะหนักกันเข้าไปใหญ่
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นี่เลยก่อนที่เราจะมาถึงนี่เลย
นะครับ ใช่ ใช่ได้เอานิสสันเทอร่ามาได้ลองออฟโรดจริงๆเลยเพราะว่าพื้นเนี่ยเป็นพื้นทรายแบบเหลวๆเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับดูว่าเราจะไปรีวิวอะไรแล้วก็จะไปบริจาคอะไรกันที่ไหน
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวดูภาพภาพความประทับใจที่เราทำกันวันนี้แล้วกันนะคะ
นะครับ ได้ฝากด้วยครับนิสสันมิสเตอร์ดัมนะครับแบงค์เป็นคนดูแลแล้วก็น้องเบลนะครับ
เอ็มจี มิเตอร์ดำค่ะเบลเป็นคนดูแลหลักนะคะ
โอเคตอนนี้เราก็ขายทั้งหมดสองแบรนด์ด้วยกัน
ใช่
นะครับอุดหนุนกันได้นะครับบ๊ายบาย